สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ podcast The Books วันนี้จะหยิบเอาเรื่อง The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde หรือคดีประหลาดของ ดร. Jekyll กับ Mr. Hyde เวอร์ชันต้นฉบับของคุณ robertstevenson มาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่มิสเตอร์กาเบรียล จอห์น อัตสัน ทนายความผู้เงียบขรึม เย็นชา และไม่ใช่คนที่สนใจในชีวิตคนอื่นมากนัก แต่เขาก็มีคุณสมบัติหนึ่งที่ทำให้คนไว้ใจก็คือ เขาไม่ตัดสินใครง่ายๆ ทุกวันอาทิตย์ อัตสันจะออกเดินกับญาติห่างๆของเขา มิสเตอร์ริชาร์ด เอนฟิลด์ ผู้รู้จักทุกซอกทุกมุมของเมือง รู้ว่าควรหลบตรงไหน และควรมองข้ามเรื่องอะไร ทั้งสองเดินไปด้วยกันเงียบๆ แทบไม่พูดอะไร แต่ต่างฝ่ายต่างยอมรับว่าการเดินอยู่ข้างกันเงียบๆแบบนี้ ก็เปรียบเสมือนมิตรภาพในรูปแบบหนึ่ง เมื่อเดินมาถึงถนนเส้นหนึ่งที่พวกเขาเดินผ่านเป็นประจำ บ้านเรือนสะอาด หน้าต่างขัดเงา ร้านค้าดูภูมิฐาน แต่ตรงกลางของถนนนั้นกลับมีบางอย่างแปลกแยก อาคารหลังหนึ่ง ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีป้าย ไม่มีแม้แต่ความพยายามจะทำให้ดูน่าอยู่ มีเพียงประตูไม้บานหนึ่ง สีหม่น เปื้อนคราบ และดูเป็นสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เอนฟิลด์ชี้ไปที่ประตูบานนั้นและพูดขึ้นว่า ประตูบานนี้ทำให้ผมนอนไม่หลับอยู่พักหนึ่ง อัตสันไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม แอนฟิลด์จึงเล่าเองว่า คืนหนึ่ง ถนนเงียบสงัด เอนฟิลด์กำลังเดินกลับบ้าน เขาเห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งวิ่งออกมาจากซอย และในจังหวะเดียวกันนั่นเอง ชายคนหนึ่งก็เดินออกมาจากอีกฝั่ง ทั้งสองชนกัน เด็กหญิงล้มลง แต่ชายคนนั้นกลับไม่ได้ขอโทษหรือจะช่วยพยุงขึ้น แต่กลับก้าวต่อไปและเหยียบร่างเด็กคนนั้นซ้ำ ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรือความตกใจ แต่ด้วยความเฉยชา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การกระทำแต่เป็นสีหน้าของชายคนนั้น ใบหน้าที่ไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกอะไรเลย ผู้คนออกมาจากบ้านและเรียกร้องให้มีการลงโทษ ชายคนนั้นก็ไม่ได้โต้เถียง ไม่ได้ขอโทษหรือแสดงความเสียใจ เขาเพียงแต่ยอมจ่ายเงิน เขาเดินไปที่ประตูบานนั้น ไขกุญแจเข้าไปและออกมาพร้อมเช็ค เช็คที่ลงชื่อโดยบุคคลที่ทุกคนรู้จัก บุคคลที่สังคมให้เกียรติ ชื่อในเช็คนั้นก็คือ ดร.เฮนรี่ จีเคิล เมื่อเอนฟิลด์เล่าจบอัธสันไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจของเขาก็มีบางอย่างเริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่ความอยากรู้ แต่มันคือสัญชาตญาณของคนที่ทำงานกับความลับมาทั้งชีวิต เขารู้ดีว่า ชื่อที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น ไปปรากฏในที่ที่ไม่สมควร มันก็มักจะหมายความว่ามีบางอย่างที่เรายังไม่เห็น และประตูนั้นก็ยังคงปิดสนิท ราวกับรอให้ใครสักคนมาเปิดมัน คืนนั้นอัธสันก็กลับบ้านตามปกติ แต่ความคิดของเขากลับมีความไม่สบายใจอยู่ ชื่อนั้นวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวของเขา ดร.เฮนรี่ จีเคิล ไม่ใช่แค่เพื่อน แต่เป็นคนที่เขาเคารพและเชื่อใจ และคอยช่วยดูแลเรื่องเอกสารทางกฎหมายให้ อัธสันเปิดตู้เอกสาร หยิบแฟ้มหนึ่งออกมา พินัยกรรมของ drjekyll ถ้อยคำในนั้นระบุว่า หาก drjekyll เสียชีวิต หรือหายตัวไปโดยไม่มีคำอธิบายที่สมควร ทรัพย์สินทั้งหมด บ้าน เงินทอง และผลประโยชน์ทุกอย่างจะตกเป็นของชายที่ชื่อว่า เอ็ดเวิร์ด ไฮม์ อัธสันไม่รู้จักเขา ไม่เคยพบหรือเคยได้ยินจากที่ไหน แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเหตุใดชายผู้นี้จึงได้รับความไว้วางใจถึงเพียงนี้ อัธสันจำได้ว่าเขาเคยทักท้วงแล้ว แต่ drjekyll ก็ตอบว่า ตนคิดดีแล้ว อัธสันจึงยอมทำเอกสารให้ แต่เมื่อได้ยินเรื่องราวของเด็กหญิงและชื่อของเอ็ดเวิร์ด ไฮม์ชายผู้เหยียบเธอนั้น พินัยกรรมฉบับนี้ก็ดูมีสัญญาณอันตราย drjekyll กำลังถูกแบล็กเมย์หรือว่าเขากำลังตกอยู่ใต้การควบคุมของใครบางคน หรืออาจมีเรื่องที่เลวร้ายกว่านั้น อัธสันตั้งใจว่าจะพบชายคนนี้ให้ได้ ดังนั้นในวันต่อมาอัธสันจึงเริ่มเดินผ่านประตูนั้นบ่อยขึ้น เพื่ออดทนรอให้ใครสักคนไขกุญแจจากด้านนอกหรือด้านใน และในที่สุดการรอคอยก็สิ้นสุดลง เย็นวันหนึ่ง ชายร่างเล็กไหล่ห่อท่าทางระหวาดระแวงคนหนึ่ง เดินมาที่ประตูบานนั้น หยิบกุญแจและไขเข้าไปอย่างคุ้นเคย อัธสันก้าวเข้าไปใกล้ และเอ่ยชื่ออย่างสุภาพแต่หนักแน่น คุณคือมิสเตอร์ไฮหรือ ชายคนนั้นชะงักหันมามอง และในเสี้ยววินาทีนั้นเองอัธสันก็เข้าใจได้ในทันทีว่า คนคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เขาไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด เขาไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล ไม่ใช่เพราะท่าทางที่หยาบคาย ไม่ใช่เพราะเสื้อผ้าหน้าผม ไม่ใช่เพราะคำพูด แต่มันคือความรู้สึกที่ดิบเถื่อน และบางอย่างที่ผิดปกติไป หากความชั่วมีใบหน้าแล้วล่ะก็ หน้าตามันก็คงเป็นแบบนี้นี่เอง ประตูบานนั้นปิดลงอีกครั้ง ทิ้งอัธสันไว้กับคำถามที่เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอยากจะรู้คำตอบจริงๆหรือไม่ หลังจากการพบกันในครั้งนั้นอาร์เธอร์สันไม่สามารถสลัดภาพของเอ็ดเวิร์ดไฮม์ออกจากความคิดได้เลย เขาไม่ได้ดูพิกลพิการไม่ได้เสียสติ แต่ทุกคนที่พบเขาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาน่ารังเกียจ เอนฟิลด์เองก็เคยพูดว่าเขาเกลียดไฮม์ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็น โดยไม่มีเหตุผลรองรับ เหมือนมีบางอย่างผิดรูปหรือขาดหายไป เหมือนเป็นคนแต่ไม่ครบ อาร์เธอร์สันเริ่มเชื่อมโยงความรู้สึกนี้เข้ากับ drjekyll ชายผู้สุภาพมีเหตุผลมีจริยธรรม และเป็นที่ยอมรับในสังคม ดูเหมือนว่าเขาจะ เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามทุกประการกับไฮม์2 สัปดาห์หลังจากนั้น drjekyll ได้จัดเลี้ยงอาหารค่ำและได้เชิญอาร์เธอร์สันมาด้วย หลังจากที่ไม่ได้พบเจอกันมาระยะหนึ่ง อาร์เธอร์สันจึงสอบถามเกี่ยวกับพินัยกรรมฉบับนี้ และเรื่องของเอ็ดเวิร์ดไฮม์ drjekyll ไม่ได้โกรธหรือตกใจ เพียงแต่บอกว่า ผมรู้จักไฮม์ดี และผมขอรับผิดชอบในเรื่องนี้เอง ในการสนทนานั้นอาร์เธอร์สันเริ่มสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ชื่อของไฮม์ถูกพูดถึง drjekyll จะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัวหรือความโกรธ แต่เป็นความตึงเครียดเหมือนคนที่ต้องเก็บบางอย่างไว้แน่น และกลัวว่าจะหลุดออกมา อาร์เธอร์สันเริ่มเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การคุกคามหรือการแบล็กเมย์ แต่มันอาจจะเป็นความสมัครใจ ความคิดนี้ทำให้เขารู้สึกกลัวมากกว่าเดิม เพราะถ้าไฮไม่ได้เป็นคนที่บังคับ drjekyll แล้วแสดงว่า drjekyll เลือกให้ชายคนนี้มีที่ยืนในชีวิตของเขา และคำถามที่ตามมาก็อันตรายยิ่งกว่า drjekyll เห็นอะไรในตัวไฮม์ที่คนอื่นไม่เห็น หรือว่า ไฮม์เห็นอะไรในตัวของ drjekyll ที่ทุกคนไม่รู้1 ปีต่อมา ในคืนหนึ่งณเมืองลอนดอนภายใต้แสงจันทร์สลัว มีเพียงหญิงสาวคนหนึ่งที่มองออกมาจากหน้าต่างชั้นบน เธอเห็นชายสองคนยืนสนทนากันอยู่ด้านล่าง หนึ่งในนั้นคือสุภาพบุรุษสูงวัยแต่งกายดีท่าทางอ่อนโยน เซอร์แดนเวิร์สแครู สมาชิกผู้ทรงเกียรติ อีกคนหนึ่งร่างเล็กกว่ายืนกระสับกระส่าย ชายคนนั้นก็คือเอ็ดเวิร์ดไฮม์นั่นเอง บทสนทนานั้นจบลงเร็วผิดปกติพอในเสี้ยววินาทีนั้นไฮม์ได้ใช้ไม้ฟาดไปที่แครูซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่างของแครูล้มลงถูกเหยียบถูกทุบตีจนไม่เหลือเค้าเดิมและทุกอย่างก็จบลง ไฮม์ก็เดินจากไปอย่างสงบ เช้าวันต่อมาข่าวแพร่กระจายไปทั่วเมือง ตำรวจพบไม้เท้าแตกไปสองท่อนตกอยู่ที่เกิดเหตุ ไม้เท้าที่อัตสันจำได้ในทันที เพราะเขาเป็นคนให้มันกับ drjekyll เป็นของขวัญ หลักฐานชิ้นนี้ไม่เพียงชี้ไปที่ไฮม์ แต่มันมีความเชื่อมโยงไปถึง drjekyll ต่อมาอัตสันถูกเรียกตัวไปยังบ้านของ drjekyll และได้พบกับ drjekyll ที่มีท่าทางไม่สบายนัก และเขาเริ่มเก็บตัว เขาพูดถึงไฮม์ เหมือนพูดถึงปีศาจที่หลุดจากการควบคุม เขาสาบานว่าทุกคนจะไม่ได้เห็นชายคนนั้นอีก คำพูดนั้น ฟังดูเหมือนคำสาบานมากกว่าคำอธิบาย การค้นหาทั่วเมืองเริ่มต้นขึ้น บ้านของไฮม์ถูกค้น แต่ก็ พบแต่เพียงความสกปรก ไม่มีใครพบตัวไฮม์ไม่พบศพ ไม่พบคำอธิบายใดๆ เหมือนกับว่าเขาหายไปในอากาศ ภายหลังจากเหตุการณ์ฆาตกรรม ชื่อของเอ็ดเวิร์ดไฮม์ก็กลายเป็นคำต้องห้ามนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ไม่มีใครแน่ใจว่าเขายังมีตัวตนอยู่หรือไม่ บางคนก็เริ่มพูดว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ บางคนก็ว่าเป็นสิ่งที่หลุดออกมาจากจิตใจของใครบางคน ในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเอง drjekyll ก็กลับมาเป็นปกติ เขาเริ่มเปิดบ้านต้อนรับแขก ยิ้ม หัวเราะ ราวกับชายที่เพิ่งพ้นจากเคราะห์ร้าย แต่ว่าอัตสันกลับเริ่มสังเกตเห็นว่า drjekyll เหนื่อยง่ายขึ้น ใจลอย เหมือนคนที่ใช้พลังทั้งหมดไปกับการเป็นตัวเอง ในเวลาเดียวกันนั้น ดร.เฮสตี้ เลนเยนเพื่อนของ drjekyll ก็เริ่มป่วย เหมือนคนที่เห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็น เขาซีด อ่อนแรงและปฏิเสธที่จะพูดถึง drjekyll ในเวลาต่อมาเสียงเคาะประตูดังขึ้นที่บ้านของอัตสัน เมื่อเขาเปิดประตู คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็คือ พ่อบ้านของ drjekyll สีหน้าของชายคนนั้นตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก เขาบอกว่า drjekyll ขังตัวเองอยู่ในห้องทดลอง มีเพียงเสียงดังจากด้านใน เสียงเดิน เสียงถอนหายใจ และ บางครั้งก็มีเสียงของคนสองคนดังออกมา อัตสันจึงรีบไปที่บ้านของ drjekyll บ้านที่เต็มไปด้วยชีวิต บัดนี้กลับเงียบราวกับถูกอากาศดูดออกไป ห้องทดลองถูกปิดตายจากด้านใน ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีทางเข้าอื่น แต่เสียงมาจากข้างใน เสียงที่ไม่ใช่ของ drjekyll มันสูงกว่า กระด้างกว่า และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อัตสันเรียก drjekyll แต่ไม่มีคำตอบดังกลับมา เขาจึงตัดสินใจเรียกดร.แลนเยนคนเดียวที่อาจจะเข้าใจเรื่องนี้มากพอ แต่เมื่อดร.แลนเยนมาถึง เขาก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะช่วยใครได้มากนัก ทุกคนจึงตัดสินใจที่จะพังประตูเข้าไป กลิ่นสารเคมีคละคลุ้ง และสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่ drjekyll แต่เป็นร่างหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ร่างของเอ็ดเวิร์ดไฮม์ เขาตายแล้ว ไม่ใช่จากการถูกฆ่า แต่จากยาพิษที่อยู่ในขวดใกล้มือ ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว แต่ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด มันเหมือนใบหน้าของคนที่ยอมรับชะตากรรมอย่างสิ้นหวัง ไม่มีร่องรอยของ drjekyll เหมือนเขาหายไปพร้อมกับความจริง แต่ในห้องนั้นยังมีอีกสิ่งที่เหลืออยู่ เอกสารคำสั่งเสีย อัตสันจึงเก็บมันไว้ หลังจากค่ำคืนที่ประตูถูกพัง ดร.เฮสตี้แลนยอนก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้ล้มป่วยเพราะความเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้ติดเชื้อ เขาเหมือนคนที่แบกรับภาพหนึ่งที่หนักเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะทนรับไหว อัตสันไปหาเขา เพราะหวังว่าจะเชื่อมจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนสุดท้ายเข้าด้วยกันได้ แต่สิ่งที่อัตสันได้ไม่ใช่คำอธิบาย แต่ดร.แลนยอนกลับมอบจดหมาย พร้อมคำสั่งเสียว่า อ่านมันเมื่อผมตายแล้วเท่านั้น ไม่นานหลังจากนั้นดร.แลนยอนก็เสียชีวิต เมื่ออัตสันเปิดจดหมาย โลกของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดร.เลนยอนเล่าย้อนถึงคืนหนึ่งก่อนเกิดการฆาตกรรมไม่นานว่า เขาได้รับจดหมายจากดร.jekyll เป็นคำสั่งให้ดร.เลนยอนไปยังห้องทดลองของเขา และนำผงยากับขวดสารบางอย่างกลับไป พร้อมกับคำเตือนว่า หากไม่ทำจะเกิดหายนะขึ้น ดร.เลนยอนจึงทำตามคำสั่งนั้น และในคืนเดียวกันนั่นเอง เอ็ดเวิร์ดไฮม์ก็มาที่บ้านของดร.เลนยอน เขาผสมยาที่ดร.นำกลับมาด้วยมือสั่นเทา เหมือนคนที่กำลังหนีความตาย แล้วเขาก็ดื่มมัน ร่างของไฮม์ บิดเบี้ยว และเปลี่ยนรูปร่างต่อหน้าดร.เลนยอน เอ็ดเวิร์ดไฮม์กลายเป็นดร.เฮนรี่ จีเคิล นั่นทำให้ดร.เลนยอนตระหนักรู้ว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่มั่นคงอย่างที่เราเชื่อกัน และความรู้นั้นทำให้เขาไม่อยากมีชีวิตอีกต่อไป หลังจากอ่านจดหมายของดร.เลนยอน อัตสันก็เปิดเอกสารชิ้นถัดไปอ่าน มันคือเอกสารคำสั่งเสียของดร.เฮนรี่ จีเคิลที่เขาเก็บไว้ในคืนที่พังประตูเข้าไป เอกสารนั้นถูกเขียนด้วยลายมือของดร.จีเคิลเอง ถ้อยคำนั้นเริ่มต้นโดยการพูดถึงวัยหนุ่มของตน เขารู้ดีว่าตนเองไม่ใช่คนที่ดีอย่างที่โลกคาดหวัง เขาอยากทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เขาอยากคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด เขาจึงต้องซ่อนความคิดเหล่านั้นเอาไว้ และใช้ชีวิตสองบุคลิก จิตใจด้านหนึ่งแสดงออกถึงความเป็นสุภาพบุรุษ นักวิทยาศาสตร์ ผู้มีศีลธรรม อีกด้านหนึ่งคือแรงปรารถนา ความโกรธและความเห็นแก่ตัว เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็เริ่มถลำลึกกับการสลับตัวตนทั้งสองมากยิ่งขึ้น และต้องการที่จะแยกตัวตนทั้งสองออกจากกันอย่างชัดเจน จึงเริ่มทำการทดลอง คิดค้นยาที่สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์และอุปนิสัยของเขาไปได้อย่างสิ้นเชิง เขาจึงตั้งชื่อร่างใหม่นั้นว่าเอ็ดเวิร์ดไฮม์ทุกครั้งที่เขากลายเป็นไฮม์เขาก็ไม่รู้สึกผิด และมีอิสระเป็นอย่างมาก และตัวตนของไฮม์ก็เด่นชัดมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาไม่สามารถควบคุมตัวตนของไฮม์ได้อีกต่อไป บางครั้งไฮม์ก็เริ่มปรากฏตัวโดยที่เขายังไม่ทันใช้ยา และการจะกลับร่างมาเป็น drjekyll เองนั้น ก็จำเป็นต้องใช้ยาเป็นจำนวนมาก โดยในช่วงเวลาสุดท้ายของเขา เขารู้ดีว่าสารสำคัญที่เป็นส่วนผสมในการทำยานั้นหมดลงแล้ว หลังจากนี้เขาจะกลายเป็นไฮม์ไปตลอดชีวิต เขาจึงเลือกเขียนจดหมายฉบับนี้ และเตรียมยาพิษ เพื่อไม่ยอมให้ไฮม์ใช้ชีวิตแทนเขา บันทึกฉบับนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องคดีประหลาดของ drjekyll กับมิสเตอร์ไฮม์ต่อไปจะเป็นบทวิเคราะห์ในมุมมองของผมและรายละเอียดเล็กน้อยของเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ความน่ารังเกียจของเอ็ดเวิร์ดไฮม์ไม่ได้พูดถึงเรื่องรูปลักษณ์ แต่เป็นสัญชาตญาณทางศีลธรรม โดย robertstevenson ไม่เคยบรรยายว่าไฮม์มีหน้าตาอัปลักษณ์อย่างไร ไม่ได้พูดถึงฟันที่แหลมคม ไม่มีตาที่แดง ไม่มีเขาแบบปีศาจ แต่ทุกคนที่พบเขาก็กลับรู้สึกขยะแขยงโดยอธิบายไม่ได้ นี่ถือว่าเป็นการเขียนที่มีแนวคิดที่ล้ำยุคมากนะครับในศตวรรษที่ 19 แนวคิดที่ว่ามนุษย์มี moral intuition หรือสัญชาตญาณรับรู้ความผิดปกติทางศีลธรรม ไฮม์จึงไม่จำเป็นที่จะต้องทำผิดอะไร แต่แค่การมีอยู่ของเขาก็ทำให้ผู้คนอยากถอยห่าง นี่คือความน่ากลัวแบบที่ไม่ต้องพึ่งความเลือดสาด ในส่วนของดร.เฮนรี่ จีเคิลนะครับ เขาอาจจะไม่ได้พังทลายเพราะเอ็ดเวิร์ดไฮม์แต่ว่าเขาพังเพราะความคิดแบบอุดมคติ ความคิดของดร.จีเคิลเนี่ยดูจะสวยงามเกินไป เขาอยากที่จะแยกความดีออกจากความชั่ว เพื่อให้ความดีมีความบริสุทธิ์มากขึ้น แต่ปัญหาก็คือความดีที่ไม่ต้องต่อสู้กับความชั่วนั้น มันคือความสะดวกสบายทางศีลธรรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่ drjekyll ไม่ต้องสู้กับแรงปรารถนา เขาไม่ต้องฝึกให้ตัวเองมีความรับผิดชอบ และเมื่อความรับผิดชอบอ่อนแรงลง ตัวตนของไฮม์จึงเติบโตขึ้น นี่ถือเป็นงานเขียนที่เล่นแง่ในด้านศีลธรรมที่เฉียบคมมากในยุคนั้นนะครับ สำหรับความตายของดร.เฮสตี้ แลนยอนที่เกิดจากการเห็นความจริงที่มนุษย์ไม่ได้อยากเห็น เป็นการแสดงถึงทัศนะที่โหดร้ายที่สุดในเรื่อง กล่าวคือดร.แลนยอนไม่ได้ตายเพราะความกลัว เขาตายเพราะโลกทัศน์ของเขาได้พังลง แรกเริ่มเนี่ยเขาเชื่อว่าโลกนี้มีโครงสร้างที่ชัดเจนแน่นอน วิทยาศาสตร์มีขอบเขตของมัน มนุษย์มีตัวตนเดียว แต่เมื่อเขาเห็นการแปรสภาพของมนุษย์ เขาก็เห็นว่าความเป็นมนุษย์นั้นไม่มั่นคงอย่างเหลือเชื่อ และนั่นคือความตายของคนที่ไม่สามารถรับความเป็นจริง หรือไม่อาจอยู่ร่วมกับความเป็นจริงได้ สุดท้ายก็คือความน่าอัศจรรย์ใจของเรื่องนี้นะครับ ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกปัจจุบัน โดยใจความสำคัญของเรื่องนี้เนี่ยพูดถึงตัวตนลับ พื้นที่ที่ไม่มีใครรู้ว่าตัวเราเป็นใคร ไฮม์ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยอาจซ่อนอยู่หลังความนิรนามในโลกออนไลน์ และปรัชญาของเรื่องที่ว่าถ้าไม่มีใครรู้ ถ้าไม่มีผลที่ตามมา เราจะยังเลือกใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือไม่ robertstevenson ไม่ได้เตือนเราว่าอย่าปล่อยด้านมืดออกมา สิ่งที่เขาต้องการจะเตือนก็คือ อย่าหลอกตัวเองว่าด้านมืดไม่ใช่ส่วนหนึ่งของเรา เพราะทันทีที่เราปฏิเสธมัน มันจะหยุดฟังเรา และนั่นคือจุดที่ไฮม์เริ่มมีชีวิตของมันขึ้นมา ในส่วนของประวัติผู้เขียนนะครับ โรเบิร์ต หลุยส์ สตีเฟนสัน เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 1850 ที่เมืองเอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์ เขาเกิดในครอบครัวที่มีชื่อเสียง พ่อและปู่ของเขาเป็นวิศวกรก่อสร้างประภาคาร ตระกูลนี้มีชื่อเสียงด้านการออกแบบประภาคารทั่วชายฝั่งของสกอตแลนด์ แน่นอนว่าตามความคาดหวังของครอบครัว เขาก็ควรจะเดินตามรอยบรรพบุรุษ แต่ด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่มีสุขภาพอ่อนแอนะครับ เขาจึงใช้ชีวิตวัยเด็กอยู่ในห้อง อยู่บนเตียง และอยู่กับหนังสือ เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาจึงสนใจในด้านของวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ ปรัชญา และงานเขียนมากกว่าการคำนวณโครงสร้าง และในที่สุดเขาก็เปลี่ยนไปเรียนกฎหมาย แต่ก็ไม่เคยประกอบอาชีพทางด้านนี้เลย เพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการก็คือการเขียน นอกจากนี้สตีเฟนสันก็ได้ใช้ชีวิตแบบต่อต้านมาตรฐานของสังคมในยุคนั้นนะครับ โดยสังคมในยุควิกตอเรียที่เคร่งครัดในศีลธรรม เขากลับตั้งคำถามกับศาสนาคริสต์ เดินทางคนเดียวใช้ชีวิตอย่างสมถะ เขียนบันทึกการเดินทางและบทความ งานเขียนช่วงแรกของเขาส่วนใหญ่ก็เป็นงานเขียนเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น An Island Voyage Travel with a Donkey in the Cevian ซึ่งเต็มไปด้วยการสังเกตพฤติกรรมของมนุษย์และอารมณ์ขัน โดยหนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของสตีเฟนสันก็คือการพบกับแฟนนี่แวนเดอร์กริฟออสบอร์น หญิงชาวอเมริกันที่อายุมากกว่าเขา ผ่านการแต่งงานมาแล้วและมีลูกติด ความสัมพันธ์นี้ไม่เป็นที่ยอมรับของครอบครัวเขาเลย แต่สตีเฟนสันก็เลือกเธอนะครับ พวกเขาแต่งงานกันในปี 1880 และแฟนนี่กลายเป็นทั้งคู่ชีวิต บรรณาธิการและผู้สนับสนุนงานเขียนของเขาอย่างใกล้ชิด งานที่เปลี่ยนเขาเป็นนักเขียนระดับโลก ในช่วงปี 1880 นี้ สตีเฟนสันก็ได้เขียนงานสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา Treasure Island นิยายผจญภัยที่มีการกำหนดภาพลักษณ์ของโจรสลัดแบบ classic ของโลกตะวันตก A Child's Garden of Verses บทกวีสำหรับเด็กที่อบอุ่น ลึกซึ้ง และซื่อตรง The Strange Case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde นิยายสั้นที่พลิกวรรณกรรมสยองขวัญให้กลายเป็นงานจิตวิทยาและศีลธรรม และ Kidnap นิยายผจญภัยเชิงประวัติศาสตร์ว่าด้วยอัตลักษณ์และการเติบโต โดยในช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับ ด้วยสุขภาพที่ทรุดหนัก สตีเฟนสันย้ายไปใช้ชีวิตในแถบทะเลใต้ที่ประเทศซามัว ที่นั่นเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักเขียน เขากลายเป็นที่ปรึกษา นักวิจารณ์ลัทธิล่าอาณานิคม และบุคคลที่ชาวพื้นเมืองให้ความเคารพ ชาวซามัวเรียกเขาว่าทุซิทาลา ที่แปลว่าผู้เล่าเรื่อง เขาเสียชีวิตที่ซามัวเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปี 1894 จากอาการเส้นเลือดในสมองแตก และถูกฝังบนยอดเขาตามความปรารถนาของเขาเอง มรดกทางความคิดของสตีเฟนสันจึงเป็นการเล่าเรื่อง แล้วปล่อยให้ผู้อ่านเป็นผู้ตัดสินใจเอง ผ่านธีมงานหลักในงานของเขา ได้แก่ตัวตนที่ซ้อนทับ ศีลธรรมที่ไม่เรียบง่าย เสรีภาพ และความรับผิด ทั้งหมดนี้สะท้อนชีวิตของเขาเอง ชายที่ร่างกายอ่อนแอ แต่จิตใจไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมอยู่ในกรอบของใคร และบางที เพราะเขามีร่างกายที่ไม่แข็งแรง เขาจึงมองเห็นรอยร้าวของมนุษย์ได้ชัดเจนกว่าผู้อื่น แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพราะบางทีมุมมองของคุณอาจเปลี่ยนทุกอย่างก็เป็นได้ และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อาจทำให้คุณมองโลกนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สวัสดีครับ